วิธีนี้เป็นวิธีของคนจีนโบราณนะคะ ในการคั่วถั่วเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับการคั่วถั่วลิสง คั่วยังไงให้ถั่วไม่ไหม้ไม่ขม แล้วก็กรอบอร่อยเก็บได้นาน ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เป็นวิธีของคนจีนโบราณ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆในการเอาถั่วลิสงมาคั่วนะคะ นำถั่วลิสงมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ไม่ต้องแช่นะคะเพื่อนๆ ใช้แค่วิธีล้างให้ฝุ่นผงเนี่ยเขาออกมาก่อน ล้างจนสะอาดแล้วเอามาผึ่งให้แห้งนะคะ เปิดไฟกลางไปจนถึงอ่อนนะคะ สัก2ระดับแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางหม้อหรือกระทะอะไรก็ได้นะคะ ที่เอาไว้สำหรับคั่วถั่วได้ ใส่เกลือป่นนำลงไปคั่วให้หอมก่อนเลยนะคะ ใช้เวลาคั่วให้เกลือเนี่ยเขา เก็บความร้อน ให้ความร้อนเนี่ยระอุอยู่ในเกลือก่อนเลยนะคะ เกลือร้อนสุกแล้ว เราก็จะใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ถั่วเปียกอยู่นะคะ เกลือเขาก็จะไปเกาะติดอยู่ที่เนื้อถั่วไม่เป็นไรค่ะ เราก็คลุกไปเรื่อยๆ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเกลือเนี่ยจะทำให้ถั่วเค็มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกระเทาะเปลือกของถั่วออก แต่ว่าการที่เราคั่วแบบเนี้ย ตัวถั่วเขาจะไม่ไหม้ไม่ขม แล้วก็เขาจะร้อนระอุแบบหอมอร่อย วิธีนี้เป็นวิธีของคนจีนโบราณนะคะ ในการคั่วถั่วเนี่ยเขาก็จะใช้เกลือ ซึ่งทำให้ ธัญพืชต่างๆเนี่ยหอมอร่อยเก็บได้นานด้วยค่ะ วิธีการคั่วแบบนี้ใช้เวลาในการคั่วไม่นานด้วยค่ะ เพราะว่าความร้อนของเกลือเนี่ยจะยิ่งทำให้ถั่วสุกเร็วขึ้น ทุกอย่างดูสุกแล้ว ถั่วเหลืองหอมแล้วปิดไฟได้เลยนะคะ ความร้อนยังเหลือเราคนต่อไปได้ค่ะ โดยไม่ต้องเปิดแก๊สแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตักถั่วขึ้นจากเกลือได้เลยค่ะ ถั่วอุ่นแล้วก็นำมา บี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มันก็จะเปลือกร่อนมากๆเลยค่ะ เราก็ใช้วิธีบี้แบบนี้จะได้เม็ดถั่วที่หอมอร่อยมาก เพื่อนๆไม่ต้องกลัวถั่วเค็มนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาเปลือกออกแบบนี้ค่ะ เปลือกเขาก็จะ ชะความเค็มของเกลือไปละ ตัวเนื้อถั่วเนี่ยเขาก็จะกรอบอร่อยมากๆเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กรอบมาก อร่อยมากๆ หรือบางคนอยากกินทั้งเปลือกก็อร่อยดีค่ะ แล้วเราก็ฝัดเอาเปลือกออกนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อถั่วแบบนี้ เท่านี้ก็ได้ถั่วคั่วหอมอร่อย เอาไว้ใส่ส้มตำ ใส่อาหาร ทำขนม ใส่เมี่ยงคำ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ หลายเมนู เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูคั่วถั่วสูตรจีนโบราณทำง่าย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ